เพราะทุกเพศทุกวัยต้องใส่ใจเรื่องผิว ช่วงวัยรุ่นฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงทำให้กังวลเรื่องกลิ่นกายและเหงื่อ จึงต้องการการดูแลให้สดชื่นและมั่นใจตลอดวัน ช่วงวัยทำงาน ผิวเผชิญทั้งมลภาวะ ความเครียด และการพักผ่อนน้อย ทำให้เกราะป้องกันผิวอ่อนแอ จึงต้องการการบำรุงที่ช่วยฟื้นฟูและเสริมความแข็งแรง ช่วงวัยผู้ใหญ่ตอนปลาย การผลัดเซลล์ผิวช้าลง ชั้นผิวเริ่มบาง ทำให้ผิวดูหมองและแห้งง่าย เป็นวัยที่ต้องการการบำรุงล้ำลึกและช่วยฟื้นฟูอย่างจริงจัง ช่วงวัยสูงอายุ ผิวผลิตน้ำมันได้น้อยลง แห้ง ไวต่อการระคายเคือง จึงต้องการการบำรุงที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น และเสริมเกราะป้องกันผิวเป็นพิเศษ ใส่ใจสุขภาพผิวทุกเพศทุกวัย ด้วยศาสตร์แห่งความหอม พร้อมการปรนนิบัติผิวอย่างล้ำลึก ปลดล็อกเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ ด้วยภาษากลิ่นหอมที่คุณเลือกได้ เพราะความหอมบ่งบอกถึงความพิถีพิถัน และรสนิยมของชีวิต ดูแลปรนนิบัติผิว โดยการเติมความชุ่มชื้น คืนความสุขภาพดี ด้วยการฟื้นฟูและบำรุง เผยเสน่ห์ด้วยกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ สะท้อนรสนิยมที่มีระดับ คัดสรรส่วนประกอบเพื่อการดูแลผิว สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลแดงทะเลน้ำลึก ช่วยเติมน้ำให้ผิว กักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน วิตามิน B3 ลดรอยแดง รอยดำ รอยสิว และช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน บำรุงผิวขาวกระจ่างใส สารสกัดชะเอมเทศ ปกป้องผิวจากรังสี UV ลดการเกิดจุดด่างดำ บำรุงผิวขาวกระจ่างใส สารสกัดใบบัวบก ลดการอักเสบของผิว บำรุงให้ผิวเรียบเนียน สารสกัดคาโมไมล์ ลดการอักเสบของผิว ให้ความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก ต้านอนุมูลอิสระ อลันโทอิน ลดการอักเสบของผิว ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการสูญเสียน้ำจากใต้ชั้นผิวหนัง โปรตีนสกัดจากข้าวสาลี เสริมความชุ่มชื้นให้ผิว ลดการระคายเคือง เพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบของผิว บำรุงให้ผิวเรียบเนียน น้ำมันอะโวคาโด เสริมความชุ่มชื้นให้แก่ผิว น้ำมันโจโจบา เสริมความชุ่มชื้นให้ผิว อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพผิว ผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวระคายเคืองง่าย ให้ผิวหอมแบบสุขภาพดี ทุกเพศทุกวัน ด้วยโลชั่นบำรุงผิว Fleur มากกว่าความหอม มาพร้อมการปรนนิบัติผิวอย่างล้ำลึก ฟื้นฟูและบำรุงในทุกสัมผัส